ตอนนี้พอจะเลือกตั้งกันใหม่ไอ้คนที่จะมาใหม่เนี่ยต้องหาเสียง Gen Z เลยพี่ถึงบอกมันสำคัญมากนะไอ้คนวัยเรานี่แหละตัวดีจะต้องเป็นที่ปรึกษาไปให้คำแนะนำเขาให้เขามองเห็นในอนาคตว่าเป็นยังไงนักการเมืองประเทศเนี้ยถ้าเป็นประชาธิปไตยที่มีวุฒิภาวะเฮ้ยราบรื่นแต่ต้องยอมรับเลยนะท้ายเครื่องมือที่มันทรงพลังเนี่ยมันกลับมาที่เศรษฐกิจจริงๆ
ใช่ ไฮบริดตัวจี๊ดทั้งแรงทั้งประหยัด เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ฉลองรางวัลการแข่งขัน จีคาน่า ด้วยชุดแต่ง Racing Edition ราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีจำนวนจำกัด ผม ผมอยากจะเท้าความนิดหนึ่ง ในฐานะเสแมวก็เคยเป็น Gen Z มาก่อน เคยอายุ สิบแปด มาก่อน
ใช่ครับเออนั่นแหละครับถูก
<chuckles> ตอนนี้เสแมวอายุ สิบแปด เนี่ย
ครับ
เสแมวคิดยังไงครับกับประเทศไทย
คือณตอนนั้นเนี่ยมะเรายังยอมรับนะเราติดในอยู่ในระบอบการปกครองที่ค่อนข้างมีวิถีไทยอยู่นะ
อืมอืม
เราก็มัวมองอย่างเงี้ยไอ้แล้วเราเป็นคนเนี่ยแหมก็ดันไปอยู่ในยุคทันไอ้สงครามคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้าใจไหมชุดความคิดเราก็จะอีกแบบจริงไหมเพราะเราก็จะถูกหล่อหลอมไปอีกแบบว่าเฮ้ยสถานการณ์ประเทศตอนนี้มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วพอเข้าไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารจบมารับราชการก็ไปเผชิญภัยกับไอ้คอมมิวนิสต์นี่แหละแต่ไอ้คอมมิวนิสต์เนี่ยคือจริงๆแล้วมันไทยมันไทยเจอไทยมันเป็นเรื่องความคิดเท่านั้นเองเออมันเป็นเรื่องความคิดไอ้มันไทยเจอไทยมันไม่ใช่ไปไทยเจอเจอกับไอ้คอมมิวนิสต์จีนหรืออะไรที่ไหนไม่ใช่ไทยเจอไทยใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยเข้าใจเนี่ยแบบตรงนี้ไงพวกน้องๆปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสที่อยู่ในสถานการณ์แบบเราไง
อืม ใช่ ฮะ ครับๆ ๆ เออใช่ฆ่ากันเอง <laughs> <chuckles> อืม อืม
เหมือนเราเนี่ยหรือบางคนไอ้น้องรุ่นใหม่ที่เป็นทหารเนี่ยเองยังไม่เคยเห็นฤทธิ์ประชาชนพี่มันทันสิบสี่ตุลาเว้ย
อืม อืม
พี่เห็นฤทธิ์ประชาชนแต่งเครื่องแบบโคตรเท่เลยไม่เรียร้อยแต่งไม่ได้เลยเพราะออกไปถูกตีหัวฮะแต่พวกน้องจะไม่เคยน้องคิดว่าไอ้น้องมาปราบแต่เสื้อดงเสื้อแดงได้เฮ้ยมันยังไม่ถึงขีดแต่วันถ้าน้องเจอเนี่ยอย่าไปนึกว่าไม่เจอนะ
เออ อืม
อ่าประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยได้
อืม
ถ้ามันซ้ำรอยได้เนี่ยเฮ้ยถ้าประชาชนเนี่ยเขาเอาจริงแล้วเขาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่น้องจะ
อืม
หนักใจที่สุดนะเพราะน้องไม่รู้ว่าใครเป็นศัตรู
อืม
เดินไปที่ไหนน้องไม่รู้มันเป็นประชาชนแต่ประชาชนมันรู้ว่าไอ้นี่ทหารกูเกลียดมึง
อืม <chuckles> เคยเจอมาแล้วเรื่องนี้
ปะโถ มาเจอมาแล้วออกมาแต่งเครื่องแบบเสร็จดีใจกันเป็นบ้าเลยจะออกนอกเรียนพอเสร็จกลับหลังหันขึ้นไปเปลี่ยนชุดพลเรือน
<chuckles> <chuckles> อ้าว เขาเห็นทรงผมอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่ะนั่นไงพอออกมานอกประตูนะนอกประตูทุกคนวิ่งหาแท็กซี่หมด
<chuckles>
กับรถมารับไม่ขึ้นรถเมล์เพราะไอ้หัวมันบอกจริงว่ามันก็ต้องมาเรียกแท็กซี่
เออ อ้อ
ขึ้นรถเมล์ของพี่เนี่ยยังดีนะพ่อแม่พอมีนะเชื่อไหมพี่ออกไปเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีวิกซื้อวิกใส่เลยนะธานี
<chuckles>
เออคุณแม่ซื้อวิกให้เลยนะเมื่อก่อนวิกอย่านึกว่าถูกนะแพงนะจริงไหม
ครับ
วิกแพงแล้วแต่มันร้อนไงแต่เพื่อความปลอดภัยเออ
ครับ
ใช่ไหมอย่างเงี้ยแต่ไอ้พวกน้องๆเป็นไม่มีประสบการณ์แบบเรานะบอกเฮ้ยอย่ามาทำล้อเล่นนะเว้ยพี่เนี่ยออกไปแล้วนะเว้ยซื้อวิกมาใส่แล้วเว้ยเป็นชีวิตจริงมาแล้วนะเว้ยอ่าอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
มันก็ทำให้เป็นแบบให้ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าบางอย่างเนี่ยเฮ้ยประสบการณ์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีความสำคัญมาก
ครับ
แล้วถ้าเกิดมามีชุดความองค์ความรู้ดีนะบวกมีประสบการณ์ดีเนี่ยแม้กระทั่ง เอ ไอ อ่ะ เอ ไอ มัน work อะไรออกมาที่ดีเนี่ยคือมันก็เอาข้อมูลอดีตนะจริงป่ะ
ครับ ครับ ใช่
ใช่ไหมธานีเออมันก็คือเอาประสบการณ์เออมารวบรวมแต่ว่ามันเป็นเครื่องไอ้ไอ้เทคโนโลยีมันก็เลยเร็วหน่อยเท่านั้นเองมันก็ประมวลผลได้เร็วเท่านั้นเอง
รวบรวมข้อมูล ใช่ ใช่
เออ
สิ่ง สิ่งที่อยากจะให้ ส คุยนิดหนึ่ง ก็คือว่า เนปาล อินโดนีเซียเนี่ย มันเหมือน สิบสี่ ตุลาบ้านเราไหม หรือว่ามันเป็นอะไรที่คล้าย ๆ แบบนั้นไหม ที่ว่าเอามาถล่มกันโดยเฉพาะการ โอ้โฮ วินาศกรรมอะไรต่าง ๆ ก่อการร้าย เผานู่นเผานี่ มันเหมือน เหมือนกับ สิบสี่ ตุลาไหมครับ?
มันพัฒนาการดีกว่าเรา
อืม
คือจริงๆเนี่ยคน Gen Z ของเขาที่เกิดมาช่วงเนี้ยมันเหมือนวิบากกรรม
อืม
มาเจอไอ้โควิดอะไรเงี้ยเฮ้ย
อืม
บางทีเคยเห็นพ่อแม่สบายทำไมยุคกูมันลำบากยากเข็นอย่างนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยเกิดการเปรียบเทียบแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะอะไรประธานีเพราะเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียเฮ้ยทำให้เด็กพวกเนี้ยรับรู้รวดเร็ว
ครับ อืม ครับ อืม อืม อืม
แล้วพอรัฐบาลเนี่ยไปปิดโซเชียลมีเดียไงลุกลามเลย
อืม
แต่แก่นของปัญหาคืออะไรรู้ป่ะเฮ้ยคือทุจริตคอร์รัปชันนะเออเด็กเข้าใจนะเฮ้ยที่กูเดือดร้อนที่จริงเนี่ยกูเดือดร้อนอยู่แล้วล่ะเพราะมันเป็นเรื่องไอ้โรคต่างๆไม่มีใครรู้ไอ้เรื่องอุบัติใหม่อุบัติซ้ำบ้าบอคอแตกใครไม่รู้หรอก
อืม ใช่ อืม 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 อืม
อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นเขาเป็นชะตากรรมไอ้เจอโรคเนี่ย
อืม อืม
แต่ว่าบัดซบเนี่ยเพราะไอ้การคอร์รัปชันของไอ้ข้าราชการ
อืม
ใช่ไหมไอ้ยาที่จะรักษาเนี่ยเลยบรรลัยกันหมด
อืม
แต่มันต่างกับในอดีตตรงไหนหรือเปล่าคุณธานี
ครับ
เฮ้ยมันเป็นนะ Gen Z มันลุกคือให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่พอการเปลี่ยนแปลงเฮ้ยมันไม่โดดไปเป็นผู้นำเองนะ
อืม อืม อืม
เออแต่มันเข้าใจว่าต้องไปเอาผู้นำในยุคไหนเนี่ยเออ
อืม อืม
ที่มาระหว่างเปลี่ยนผ่านนี้ได้เห็นไหมไอ้ทหารเองก็มีที่หน้ามาคุยเอ้ยเอายังไงอ่ะเอาอดีตท่านประธานศาลฎีกา
อืม อืม อืม
เคยเป็นการเมืองเออเคยเป็นการเมืองจริงไหม
อืม
เห็นไหมแต่เด็กมันเข้าใจว่าเอ้ยถ้าเราได้คนดีมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิตรงนี้มา
อืม
ระหว่างเปลี่ยนผ่านได้เห็นไหมอดีตประธานศาลฎีกานี่ก็เป็นนะเอ้ยเดี๋ยวหกเดือนท่านยุบสภาแล้วไปเลือกตั้งอะไรกันใหม่
ครับ อืม อืม
ตอนนี้พอจะเลือกตั้งกันใหม่ไอ้คนที่จะมาใหม่เนี่ยต้องหาเสียง Gen Z เลยเห็นไหมมันต่างกันแล้วในอดีตในอดีตเนี่ยเราไปล้มโค่นล้มแต่เราไม่เห็นว่าเฮ้ยใครจะเป็นผู้นำหรืออะไรยังไงแต่อันเนี้ยไม่รู้นะมันศึกษาประวัติศาสตร์ไทยด้วยเปล่าไม่รู้นะเด็กพวกนั้นเนี่ยมันบอกเฮ้ยไม่ใช่เว้ยพอโค่นล้มเสร็จไอ้ต้องไปหาผู้นำไว้หาผู้นำเออแล้วแล้วเป็นผู้หญิงอีกต่างหากเห็นไหมเฮ้ยคุณธานีแสดงว่ามันมีวิวัฒนาการของการเรียนรู้ในการเปลี่ยนแปลง
ใช่ๆ อา <laughs> อืม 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 อืม
ใช่ไหมอินโดถ้าไปอินโดนีเซียอินโดนีเซียใช้ตัดไฟต้นลมจริงๆก็ปัญหาแบบเดียวกันไอ้ขอลงขอรับนี่แหละ
ใช่ ครับ
อ่าแต่ประธานาธิบดีเนี่ยตัดไฟต้นลม
ก็ยังเป็นอยู่
ปั้งแต่ไอ้ตรงเนี้ยจะตัดจะตัดไม่ทันไงในปานตัดไม่ทันเออจะพลิกตัวแล้วแต่ไม่ทัน
อืม อืม อืม
ก็เลยเป็นปัญหาแต่พี่ชี้เห็นเลยว่าเห็นไหมการลุกฮือของ Gen Z เราอย่าประมาทเพราะว่าเขาเป็นชนส่วนใหญ่ไปแล้ว
อืม
และของเราเนี่ย Aging Society หลีกเลี่ยงไม่พ้น
อืม
ถามว่าแล้วไอ้คนแก่เนี่ยคุณจะอยู่ยังไง ถ้าไอ้คนรุ่น
อืม
Gen เนี้ย Gen Z Gen Y เราไม่แข็งแรงเนี่ย
อืม
เพราะเขาไม่ใช่เฉพาะดูแลตัวเองเขาต้องดูแลพ่อแม่และนอกเหนือจากพ่อแม่คือผู้อาวุโสต่างๆฉะนั้น
ครับ อืม
เขาจะต้องทำงานไม่หนักแต่รายได้สูงแล้วสามารถมาบริหารจัดการดูแลคนแก่ได้บ้านพักคนชราอะไรต่างๆเนี่ยให้มันดูเข้าท่าไม่งั้นพวกเราก็ไปอยู่บ้านอนาถากันยกเว้นตัวใครตัวมันใครมีฐานะก็เพ่นไปอยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็ว่าไปจริงไหมแต่สุดท้ายเนี่ยเราจะชี้ความสำคัญเลยเราต้องให้ความสำคัญพวกนี้เขาเราก็เป็นกุนซือพี่เลี้ยงในทางที่ปรึกษาทำให้เห็นเขาและเปลี่ยนผ่านไปทำให้เขาได้รับการศึกษาที่ถูกทิศทางอ่ะพอเรามีวิสัยทัศน์ก็ไปถูกทิศทางปั้งเนี่ยเห็นไหมเขาเออเรียนรู้ไปทำอะไรต่างๆเนี่ยมันสอดรับกับบริบทในปัจจุบันและอนาคตตัวนี้เขาก็มาดูแลเราได้เฮ้ยอนาคตมันต้องเป็นอย่างนี้นะเว้ยธุรกิจต้องอย่างนี้มันต้องไปอย่างนี้อ่าแล้วจริงๆนะธุรกิจที่น่าสนใจเว้ยธุรธุรกิจดูแลคนแก่
อืม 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 อืมจริงครับ อืม อืม อือฮึ
เพราะประเทศนี้มันเป็นสังคม สังคมสูงอายุไอ้ธุรกิจนี้แหละรับรองได้เข้มแข็งแข็งแรงไม่ว่าทั้งอาหารทั้งหมอทั้งการแพทย์ทั้งอะไรต่างๆทั้งเทคโนโลยีสถานที่พักฟื้นอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเข้าใจเออจริงเว้ยเฮ้ยตอนเราถึงวัยตรงนี้เว้ยเฮ้ยประชากรส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ตรงนั้นเป็นลูกค้าเราเว้ยเออเรามีเงินจากรัฐช่วยเหลือด้วยเรามีเงินจากภาคเอกชนด้วยอ่ะพวกส่วนตัวด้วยเฮ้ยมันบริหารจัดการกันอย่างไรเห็นไหมเนี่ยพี่ถึงบอกมันสำคัญมากนะไอ้คนวัยเรานี่แหละตัวดีจะต้องเป็นที่ปรึกษาไปให้คำแนะนำเขาให้เขามองเห็นในอนาคตว่าเป็นยังไง
อืม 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 ใช่ ผมเห็นอนาคตแล้วครับว่า ตอนเนี้ยโลกมันจะแก้ปัญหากันได้ไปเรื่อย ๆ ก็คือหมายความว่า มันถึงเวลาที่ Gen Z ที่จะเข้ามาบริหารประเทศ แล้วเขาจะมีเครื่องมือมากมายอย่างที่
ใช่
ที่เสแมวพูดก็คือว่า
นี่ไงเอไอไง เอ ไอ มันจะช่วยให้เขาเนี่ยใช่ไหมแต่ถ้าเขามาเจอมนุษย์พันอาวุโสแบบเราด้วยเนี่ยไปตอกย้ำ
เอไอ ช่วยได้เยอะเลย ครับ ครับ
นะอ่าเพราะ เอ ไอ เนี่ยมันไม่มีความรู้สึกแบบเรานะครับเออบางทีมันไปอ่านตัวผู้นำเนี่ยมันอ่านสิ่งที่ปฏิบัติในอดีตแต่มันไม่รู้ลึกๆจริงๆหรอกใน
ใช่
mindset ลึกๆจริงๆเนี่ยเป็นยังไง
ใช่
เพราะมันเป็นเรื่องสถิตินะครับ
ใช่
ฉะนั้นเฮ้ยพอมาถึงตรงนี้เว้ยเองไปวิเคราะห์ในอดีตปรากฏว่ามาเจอไอ้ผู้นำแบบมันพลิกผันน่ะมันกลับ mindset ของมันได้อะปั้งไอ้
ใช่ อือฮึ
เอ ไอ คาดไม่ถึงที่ไปวิเคราะห์ไม่ใช่เว้ยไอ้นี่มันมามันเราวิเคราะห์ไปซ้ายที่บ้านนี่จบสุดท้ายมันมาขวาเว้ยเออ
<chuckles> มนุษย์ครับสุดยาก หยั่งถึง
เพราะ
<chuckles> สุดยาก <chuckles>
เอไอเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของมนุษย์จริงไหมมันไม่ใช่นายของมนุษย์
<chuckles> ใช่
ธานีจริงป่ะมันเป็นเครื่องมือของมนุษย์เพราะฉะนั้นไอ้มนุษย์มันเหนือกว่าเออพี่แต่พอโอ้โหจะมาบวกเลขจะมาคิดอะไรมันช้าเว้ยเองบวกให้หน่อยเว้ยเออไอ้นั่นให้หน่อยเว้ยใช่ไหมก็เท่านั้นเองเออ
ครับ ครับ เหนือกว่าแน่นอนครับ ครับ ครับ เท่านั้นเองครับ คนดีเนี่ยมีศีลธรรมเนี่ย จริง ๆแล้วเดี๋ยวนี้มัน
โอ้โหสำคัญมาก
มัน มันเป็นหัวใจหลักก่อนนะครับ
หัว
ก่อนที่จะเอไออะ <chuckles> ก่อนจะมีเอัไอ
อ่ะใช่ห วใจหลักเลยพี่ถึงบอกนะนักการเมืองประเทศเนี้ยถ้าเป็นประชาธิปไตยที่มีวุฒิภาวะเฮ้ยราบรื่นทุกคนบอกยังไงเฮ้ยพี่อธิบายสั้นๆนะไอ้วุฒิภาวะทางการเมืองเนี่ยคือ
<chuckles> ครับ
plan P L A N เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยตัว P people ประชาชนเฮ้ยต้องมีประชาชนอยู่ในสมการเสมอ
อืม อืม อืม
ตั้งแต่คุณคิดมาเนี่ยว่าคุณจะคิดอะไรเพื่อประชาชนเนี่ยต้องสมการเสมอ
อืม
L คืออะไรป่ะ กฎหมายไงรอ
อืม
กฎหมายเนี่ยต้องเป็นบรรทัดฐานเป็นที่พึ่งของทุกชนชั้น เสมอภาค
อืม
A คืออะไร
อืม
accountability ความรับผิดชอบความโปร่งใส
อืม
เมื่ออาสาเข้ามาแล้วเว้ยโปร่งใสมีความรับผิดชอบไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวแล้วอาสามาทำไมแล้วมาจบด้วย
อืม
N สำคัญมากนะคุณธานี N คือ nation คือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเพื่อประโยชน์สาธารณะแล้วก็ประโยชน์ของประเทศชาติเฮ้ย
ครับ ครับ
ถ้าสี่ข้อนี้ครบนะนักการเมืองมีสี่ข้อนี้ครบประชาธิปไตยประเทศนี้แข็งแรงเขาเรียกประชาธิปไตยแบบมีวุฒิภาวะ PLAN Democracy อธิบายด้วยตัว plan เนี่ยพี่จะเริ่มเนี่ยแบบอย่างเงี้ยสื่อสารผ่านอะไรกัน <laughs> ธานีผ่านการให้คนเข้าใจว่าเฮ้ยที่มันล้มเหลวตรงเนี้ยก็ตอนเนี้ยที่มันอีหลักอีเหลือมันอีลุงอะเพราะไอ้ตัว people ของประชาชนไม่มีไอ้ไม่มีสมการอยู่ในประชาชนมีแต่พวกกูกันเองไอ้นักการเมือง
ครับ
L
ใช่ครับ
ปรากฏว่ามีปัญหาที่รัฐธรรมนูญ
อืม
ใช่ไหมไอ้รัฐธรรมนูญเนี่ยกลายเป็นทำให้เกิดเอกสิทธิ์แต่พอเอกสิทธิ์แล้วแม่งกลายเป็นว่าไอ้ที่เจอสสขายตัวแต่แม่งอ้างว่าเป็นเอกสิทธิ์แต่มันเป็นงูเห่าอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม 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 อืม
เออเราก็บอกแล้วมันก็ต้องมาปรับปรุงแล้วพอมา A นี่ชัดเลยมันไม่มีความรับผิดชอบมันรับผิดชอบประชาชนตอนมาติ๊กให้คะแนนมันได้เป็นผู้แทน
อืม อืม อืม
หลังจากนั้นมันไม่สนใจเลยแล้วสุดท้ายมาจบ
อืม
N คือประโยชน์สาธารณะประเทศชาติไม่ใช่กลับไปสู่พวกพ้องหมด
อืม อืม
เห็นไหมพี่บอกเฮ้ยถ้าเราแก้ตรงเนี้ยให้ทุกคนมีเข้าใจ mindset เป็นแบบพี่เนี่ยนะไอการเมืองที่มีวุฒิภาวะเนี่ยมันคือแบบนี้เท่านั้นแหละรับรองประเทศนี้ไปโลดนั่นแหละครับ
ครับ เสแววพูดได้โดนใจ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
น่าประทับใจ ถ้ามีนักการเมืองแบบนี้นะ ประเทศไทยเรานี่ชนะจีนแน่นอน <laughs>
เออเออโอ้โหสบายเลยเพราะเราเล็กกว่าเราทรงชีพได้ง่ายกว่าแล้วเราหาแนวร่วมได้มากกว่า
ใช่คล่องกว่า ใช่
คือแนวร่วมเนี่ยในพันธมิตรแค่อาเซียนเนี่ยเราก็เป็นผู้นำได้เมื่อก่อนเราคือจะเป็นเบอร์หนึ่งจริงไหมแล้วตอนนี้ไม่รู้เบอร์ที่เท่าไหร่ไปแล้ว
อา เบอร์ หก เบอร์ เจ็ด เบอร์แปด
เออใช่ไหมมันถ้ามันเบอร์แค่เบอร์หนึ่งในอาเซียนด้วยกันเนี่ยนะก็โอ้โหแล้วพอขยับไประดับเอเอเชียนะ
<laughs> ครับ
ทวีปนะใช่ไหม
ครับ
ข้ามไปยุโรปปึ้งข้ามไปสหรัฐโอ้โหประเทศเราเล็กอ่ะเราไปทอนเข้ามาส่วนหนึ่งเราก็แข็งแรงแล้วใช่ครับ
ครับ ครับ อา อา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร